สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูนะครับ เกี่ยวกับปะเก็นกระดาษนะครับที่ผมใช้ปิด นะครับในส่วนของ ฝาครอบไอระบายนะครับผม มาดูนะครับว่าปะเก็นกระดาษของผม จะเป็นแบบไหนนะครับผม ที่จริงนะครับปะเก็นกระดาษอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือปะเก็นกระดาษของผมนะครับมันจะแข็งนะครับ เนี่ยมันจะแข็งนะครับมันแกะออกนะครับ ไม่ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าปะเก็นกระดาษนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านที่ใช้นะครับเป็นปะเก็นกระดาษแบบไหนนะครับเป็นเนื้อเดียวนะครับหรือว่า เป็น คล้ายๆกับกระดาษหนานะครับ แต่ของผมนะครับมันแข็งครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ไม่ได้อ่อนนะครับ ปิดยังไงนะครับ ไม่มีทางที่น้ำมันเครื่องจะดันออกเทอร์โบนะครับเพราะว่าผมใช้มา หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่เอารถมาก็ประมาณ4ปีนะครับไม่เห็นมีน้ำมันเครื่องดันออกหลังเทอร์โบครับไม่มีควันขาวนะครับผม หรือใครกลัวนะครับ ใส่ ปะเก็นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดาษปะเก็นหนัง นะครับแบบไหนก็แล้วแต่นะครับถ้ากลัวว่า มันจะทำให้มี น้ำมันเครื่องดันออกหลังเทอร์โบนะครับทำให้มีควันขาวนะครับ หรือน้ำมันเครื่องนะครับดันมาทางท่อร่วมไอดีนะครับเข้าท่อร่วมไอดีนะครับดันมานะครับ ก็ให้ใช้นะครับเนี่ย ให้ใช้นะครับแบบนี้นะครับก็คือ เป็นแผ่นอุดนะครับเป็น ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่านะครับหนาๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ ปิดรูนะครับใช้ซิลิโคนนะครับหยอดปิดรูตรงนี้นะครับ หยอดปิดรูตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ซิลิโคนทาบางๆนะครับตามขอบ นะครับ จากนั้นก็ใช้ปิดนะครับผม แบบนี้ก็ได้นะครับไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มออกนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มออกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ไม่มีน้ำมันเครื่องดันออก หลังเทอร์โบนะครับไม่มีควันขาวนะครับผม ส่วนใครจะถนัดแบบไหนนะครับก็ลองดูนะครับ แต่ปะเก็นกระดาษนะครับ แนะนำนะครับให้เป็นปะเก็นกระดาษชั้นเดียวนะครับแบบชั้นเดียวนะครับ เนี่ยมันของผมนะครับมันจะเป็นชั้นเดียวนะครับเห็นไหมครับแข็ง ไม่มี ในส่วนของ บุบลงนะครับบุบลงนะครับ ใส่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ยิ่งโดนน้ำมันเครื่องครับมันจะแข็งเป็นพิเศษนะครับปะเก็นแบบนี้นะครับ หรือใครจะทำเหมือน วิธี2ก็ได้นะครับก็คือใช้ซิลิโคนทานะครับเนี่ย บางๆรอบข้างนะครับเพื่อ กั้นน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ย กั้นน้ำมันเครื่องมันดัน ออกมาเยิ้มออกข้างนอกนะครับผม แล้วก็ใช้ซิลิโคนนะครับ ปิดตรงรูตรงกลางเล็กตรงนี้นะครับผม ส่วนใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับผม อันนี้ก็กับปะเก็นกระดาษนะครับที่ ผมเห็น ในคลิปอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เขาบอกว่าปะเก็นกระดาษ แกะออกมา มันลอกออกหมดนะครับมันลอกเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับไม่แน่ใจว่าเขาใช้ปะเก็นกระดาษแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นปะเก็นกระดาษ แท้อย่างดีหน่อยมันก็จะเหมือนอย่างผมนะครับมันจะแข็งนะครับมันจะแข็งมากนะครับ ก็ลองดูนะครับผมก็ลองดูนะครับ